โอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคน โอ้โห สวัสดีครับผมกุ้งอร่อยเหาะนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบรถจักรยานวิบากคันนี้นะครับผมจะทดสอบสมรรถนะของของมันนะครับว่า แข็งแรงจริงหรือเปล่านะครับล้อสามารถลุยลงไปในนาแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับเนี่ยเป็นเป็นนาแบบนี้นะครับผม ถึงนานี้ข้างล่างข้างใต้จะเป็นมีน้ำแล้วครับ แล้วก็มีน้ำแล้วก็มีปลากัดนะครับผม เราจะขี่ลุยลงไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมต้องต้องไปตั้งหลักก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยทุกคน
Deh, deh, mana deh?
โอ้ยมันลึกครับทุกคน น้ำลึกเลย ว้าย เกียร์หนึ่งครับผม โอ้ย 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 โหสุดยอดนะครับ สามารถลุยลุยในน้ำลุยลุยในนาได้ทุกคน ดูครับ เป็นเทือกเลยนะทุกคนผมคิดว่ามันจะมันต้องมีปลากัดแน่เลยนะในเนี้ยเพราะว่า ผมเห็นเป็นปลักเป็นบึงนะครับผม พอนี่เราต้องใช้ เราต้องใช้เกียร์หนึ่งนะทุกคน เราต้องใช้เกียร์หนึ่งนะ ไม่นั้นไม่รอดนะครับ ทำไมฝั่งนี้มัน ต้องใช้เกียร์หนึ่งนะทุกคนเอามา โอ้ทุกคน โอ้ย มันสุดยอดครับทุกคน ดูครับวันนี้ใครจะล้างรถครับผม เหนื่อย นี่นะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะ แค่มาทดลองเฉยๆนะ ทดลองความแข็งแรงนะครับผม ว่า มันจะสามารถลุยในนาได้หรือเปล่านะครับผม
Ladies and gentlemen，大家跟我一起来！哎呀呀，哎呀呀，我的那个恰恰，哎呀呀，
โอ้โห สุดยอดเลยครับทุกคน
哎呀呀，我的那个恰。
โอ้โห โอ้โห โอ้ โหมันแข็งแรงมากครับ โอ้ ครับผม รถเพื่อนด้วยครับผมมีรถเองครับผม ใครที่ชอบคลิปบ้าๆบอๆแบบนี้นะครับผมหรือว่าไร้สาระแบบนี้นะครับซึ่งมันไม่มีสาระอะไรเลยครับทุกคน ทำเพื่อความสนุกนะครับผม อยากทำแล้วก็ทำอ่ะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ช่องกุ้งอร่อยเหาะ และใครอยากให้ผม ทำอะไรใน อี พี หน้า ที่ไร้สาระแบบนี้นะครับผม ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับทุกคนให้ผมเอาจักรยานคันนี้ ไปขี่บนภูเขาหรือว่า ขี่ลงในน้ำคลองนะครับผม <laughs> ดูหน้าเจ้าของรถเอา โอเคไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวเราก็
เจ้าของรถร่ำแล้ว
เราตอนนี้เราก็จะมาล้างรถแบบธรรมชาตินะครับผม คลิปของเราทำอะไรต้องเป็นธรรมชาติเท่านั้นนะครับผม ตอนนี้ เราจะมาล้างรถในน้ำคลอง ในน้ำคลองครับผม โอ้ ธรรมชาติมากครับทุกคน โอเคครับทุกคนสะอาดนะครับผม ไป
ดูหน้าเจ้าของก่อน <laughs> ทำอะไรอ่ะ
คืนคืน
ส่งคืนครับส่งคืนนะ
คืนครับผม จบคลิปคืนครับผม รถจักรยานคันนี้นะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดาตรงไหนนะครับมาดูกัน นี่ดูที่เบาะก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับผม ปกติอันนี้อยู่หน้านะครับอันนี้ผม อันนี้อยู่มาอยู่ด้านหลังนะครับนั่งได้เต็มวานเลยครับเต็มอุดเลยนะครับนี่ ไม่เจ็บก้นด้วยนะครับผมมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับดูอานนะครับอาน โหเป็นทรงเพียวนี่ครับลู่ลมไปอย่างดีเลยนะครับผม สุดยอดนะครับผม